คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าหรือที่รู้จักกันในชื่อคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยเป็นบทสวดเก่าแก่ที่เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักมีพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมช่วยบรรดาลความสำเร็จและป้องกันอันตรายจากสิ่งชั่วร้ายสำหรับผู้ที่บูชาคาถาบทนี้จะต้องสวดในทางกุศล จึงจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวตั้งนโมสามจบและกล่าวคาถาดังนี้นโมต,ตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิต bueno ิปิโสวิเศอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเซเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเซเสอิอิเซเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเซเสอิอิเซเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเศษิพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศอิอิเศเสพุทธนาเมิอิเมนาพุทธตังโส อิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุธนาเมอิ so it. It so it อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสอิอิเสเิพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอ อิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเซเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเซเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเซเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเศษิพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพ <im Alto Del ire> <im> ุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอ <issions> ิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศอิอิเศษิพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศอิอิเศษิพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธะปิติอิอิตติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิตติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิตติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเซพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ